สวัสดีครับ ผมไอซ์จาก YouTube KamonWay นะครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวต่างแดนกันอีกครั้งนะครับ อ่า วันนี้เราจะไป Amatsu ครับ นี่โอเค ก็จากจากอัลเบอร์ตาครับ ตอนนี้ผมอยู่อัลเบอร์ตานะครับ ท่าเรืออันที่สองนะฮะ ก็คุยกับนี่ครับ กัปตันเรือนะครับ แล้วก็เลือกเดินทางไปยัง Amatsu นะครับ อ่า ค่าเรือ หนึ่งหมื่นเซนี่นะครับ ไปเลย นี่ครับ เรามาถึง Amatsu แล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเดินไป save คาฟ้าก่อนนะครับ กันตายนะฮะ นี่ครับ อันนี้เมืองอามาสุเนี่ยเป็นเมืองที่ได้รับวัฒนธรรมจากญี่ปุ่นมาเต็มๆเลยนะครับ ก็ดูได้จากดอกซากุระอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็พวกบ้านอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับผม นี่ถ้าใครชอบแนวญี่ปุ่นก็ลองมาเที่ยวเมืองนี้ได้นะครับ เดี๋ยว save ก่อนนะฮะ อ่า โอเค เมืองนี้มี dungeon ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำ quest เข้าดันกันดีกว่านะครับ ดันเขาต้องเข้า ต้องขออนุญาตครับ ท่านโชกุนเข้านะครับ ก็เริ่มต้นที่มาคุยกับบ้านตรงนี้นะฮะ เป็นบ้านอยู่ข้างนอกปราสาทนะครับ ผมเดินมาทางขวานิดนึงจากคาฟ่านะ คุยกับยามคนทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายนะ ทางซ้าย บอกว่าเราจะผ่านเข้าไม่ได้นะครับ แล้วบอกว่า อ่า ข้างในเนี่ยมีแบบเป็นเหมือนแม่ของเจ้าเมืองป่วยอยู่นะครับผม นี่เราก็ต้องไปแจ้งข่าวให้เจ้าเมืองทราบนะครับ ผมก็เดินเข้าปราสาทไปนะฮะ นี่ผมชอบมาเดินเล่นเมืองนี้ครับ เมืองนี้สวยดีนะครับ ก็มีพวกปราสาท มีดอกซากุระซากุระให้มาถ่ายรูปเล่นนะฮะ เป็นเมืองที่ค่อนข้างจะโอเคเลยแหละ นี่ครับ อันนี้เหมือนจะจำลองมาจากปราสาทจริงๆในญี่ปุ่นนะ แต่ผมจำชื่อปราสาทไม่ได้แล้วนะครับ ก็สวยดีนะครับ ลองเดินมาเที่ยวได้นะ เดี๋ยวเราเดินเข้าปราสาทก่อนนะครับ อ่า โชกุนจะอยู่ที่ชั้นสี่นะ ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเลย อ่า มา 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 ขึ้นมา ขึ้นมา นี่ครับ ฟ้าบ เดินเข้าปราสาทไปครับ นี่ ไป ไปครับ อ่า ชั้นสอง อึบ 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 ชั้นสามนะครับ อ่า ขึ้นไปอีกทีหนึ่ง ชั้นสี่ นี่น่าจะชั้นนี้แหละ อ่า นี่ครับ เดินเลี้ยวมานิดนึงนะครับ แล้วก็เข้าไปหาท่านโชกุนนะครับ อ่า แล้วก็บอกให้ อะไรครับ นี่เรามาแจ้งข่าวมารดานะครับ เลือกอันแรกไปนะครับ ก็บอกว่า อ่า บอกเขาเป็นผู้ปกครองครับ ชื่อโยชินากะนะครับ บอกเขาจะมาขอแบบว่าให้เราไปช่วยรักษาให้นะครับผม นี่ ไปครับ อ่า อันนี้เราก็คุยเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็กลับออกไปนะครับผม เราก็ไปหาเบาะแสรักษาแม่นะครับ ของท่านโชกุนนะครับผม ไหนๆก็เอาแล้วครับ บีวิ่งออกไปแล้วกันนะครับ ขี้เกียจเดินนะฮะ โอเค พอออกมาข้างนอกครับ เราก็ต้องไปหาเบาะแสนะครับ ว่าจะรักษาแม่ท่านโชกุนได้อย่างไรนะฮะ เราก็ต้องไปคุยกับ เอ็น พี ซี ที่เป็นเด็กคนหนึ่งนะครับผม อยู่ไหนว่า อ่า จาก จากหน้าบ้านเมื่อกี้ใช่ไหมครับ เดินมาทางขวานะครับผม อันนี้ อันนี้คือหน้าบ้านที่เราไปคุยกับทหารยามนะครับ มาทางขวานี่ครับ คุยกับเด็กตรงมุม มุมบ้านเนี่ย มุมกำแพงบ้านเนี่ย มันชื่อโคจิหรือเคียวจิก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้อ่านภาษาญี่ปุ่นยังไงนะ น่าจะเคียวจินะครับ มันก็คุยอะไรสักอย่างครับ เต้าหู้ทอด ไม่ ไม่ใช่นะฮะ อ่า มันก็จะร้องว่าแบบ เออ ร้องว่าแบบมีหมาปงหมาป่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อะไรเนี่ย มีมิมิด้วย เป็นนางงามล่มเมืองหรือเปล่าเนี่ยฮะ นี่ครับ หลังจากคุยกับ อ่า เด็กคนเมื่อกี้แล้วนะครับ เราก็ต้องเดินขึ้นไปด้านบนครับ ไปยัง Amatsu Field นะครับผม นี่ เดินไปเดินไปครับ อ่า เดินขึ้นไปครับ Amatsu Field นี้ค่อนข้างจะโหดร้ายนิดนึงนะครับ กับปะมันโหดฮะ นี่ครับ มันมี monster อยู่สองประเภทหลักๆก็คือนี่ครับ คาราคาสะนะฮะ เป็น monster ผีล่มนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งชื่อกัปปะนะครับผม อยู่ไหนก็ไม่รู้ แต่จำได้ว่าโหดนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปในจุดแดงๆตรงกลางนะฮะ ก็คือเป็นเหมือนตำหนักอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะครับ จำได้ว่ามีดง Hydra อยู่ข้างหน้านะ นี่โอเค เดี๋ยวเราลอดประตูไปเลยนะฮะ นี่ครับกัปปะนะครับ รู้สึกมันจะโหดมากเลย มันเป็น monster ธาตุน้ำครับ เอะอะพี่แกยิง water ball ใส่อย่างเดียวเลยนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นสถานที่จำลองมาจากที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นนะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ประตูอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ นี่ครับ ดง Hydra ครับ ไปไม่ถึง เดี๋ยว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 ออกก่อน เออ คือ คือจะเดินออกไม่เอาสิ ตั้งหลักก่อนนะครับ ตั้งหลักก่อน นี่ เอาใหม่ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ไม่ได้เตรียมอะไรมาจัดการ Hydra ซะด้วย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราลองกันใหม่นะครับ คือต้องจะวิ่งก็เกรงใจนะครับ ก็จะวิ่งถึงไอ้ตรงส่วนข้างในเนี่ย นี่ครับ ดูกับปะครับ ความโหดของมันครับ หืม ตีก็มิดนะครับตอนนี้ นี่ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างดีนะครับ สองพันสองร้อย กับจ็อบ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย แต่มันถ้าโดนวอเตอร์บอลก็มีล่วงได้ง่ายๆเหมือนกัน นี่ส่วนคารากาสะก็ตีไม่ค่อยโดนนะครับ ฮิต ฮิตเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะครับ แถม อี เอ็กซ์ พี ก็ไม่ดีด้วยแค่ สี่ร้อย เอง นะ โอ้ย มีกัปปะอีก ต้องเคลียร์กัปปะก่อน โอ้โห สามตัว แหลกอีกต่างหากนะครับตอนนี้ โอ้โห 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 นะครับ ต้อง ต้องลากมันไปไกลๆครับ อ้าว <laughs> เรียบร้อยครับ แหลกจนนอนอนาถไปแล้วนะครับ ตอนนี้เอาใหม่ครับ เดี๋ยวเราไปใหม่ครับ หวังว่าจะวิ่งปุ๊บอยู่หน้าจุดวาร์ปเลยนะฮะ โอ้ย ฝ่าดง Hydra ก็ยากแล้วนะครับ ฝ่าดงกับป่าอีกต่างหาก อ่า ไปครับ เราต้องหาทางเข้าดันให้ได้นะครับ นี่เมืองนี้มีที่ถ่ายรูปหลายที่นะครับผม ก็ อ่า ตรงนี้ก็น่าถ่ายรูปนะ เป็นดงต้นซากุระนะครับ ไปนั่งบนเสื่อเล่นได้นะครับ นะครับ เราจะสู้ให้ได้ยังไงวะ สกิลตีไกลก็ไม่มีอืม นี่ครับ ก็ถ้าใครอยากมาเก็บเลเวลที่ อ่า Amatsu Field นี้ก็เลเวลสัก หกสิบ ขึ้นไปนะครับผม นี่ ถ้ามาตอน ห้าสิบ ต้นๆนี้จะนอนเอาได้ง่ายๆเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราให้ไนท์นำไปครับ ไนท์นำไป ครับ พี่ พี่สู้กับปะให้หน่อยสิพี่สู้มันพี่นี่เดี๋ยวเราขอเขาครับ นี่ครับ เขาเคลียร์แล้วครับ เขาเคลียร์ให้ได้เราแล้วครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ วิ่งเลยครับ วิ่งเข้าไปครับ โอ้ ในที่สุดนะครับ เราก็ อ่า นี่ครับ คุยกับหน้ากากหมาป่านะครับผม นี่ เราก็จะมาคุยว่าเขาจะไล่ปีศาจให้นะครับ ปีศาจที่สิงร่างนะครับ อ่า โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับ คุยกับหน้ากากแล้วนะครับ เราก็กลับมาที่ Amatsu นะครับ แล้วก็ไป ไปที่บ้านของคุณยายนะครับ เราจะไปไล่ปีศาจจิ้งจอกที่มาสิงร่างคุณยายกันนะครับผม เดี๋ยวครับ หลงครับตอนนี้ อ๋อ บ้านอยู่นี่นะครับ อ่า เข้าไปในบ้านเลยนะครับ นี่เรามาไล่ไล่ผีก่อน งึมงำงึมงำ อ้าว โดนเตะ ทำไมล่ะ อืม ไม่ยอมนะครับ ไม่ยอมครับ สู้เหรอครับ นะครับ เรา เราจะเข้าไปจนว่ามันจะร้องขอชีวิตนะฮะ นะครับ ยอมไหม ยอมไหม เรียบร้อยนะครับ เราก็ไล่ปีศาจจิ้งจอกออกมาได้แล้วนะครับ เราก็คุยกับอาม่าหน่อยนะครับ อาม่าเป็นไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปหาลูกชายอาม่านะครับ ท่านโชกุนนะครับผม ว่าบอกว่าไล่ไล่ไล่ปีศาจจิ้งจอกให้แล้วนะ ท่านโชกุนคงจะดีใจนะครับผมที่เราช่วยรักษาท่านแม่ได้นะครับ ไปครับ เราเดินเข้าปราสาทไป นี่นะครับ เป็น quest ที่แลกมาด้วย <laughs> หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โดน กัปปะตบตายหมู่ไปนะครับ กัปปะนี่ตีแรงมากนะครับ รู้สึกจะสี่ห้าร้อยขึ้นไปเลยนะฮะ ยังไม่นับรวม Water Ball อีกนะครับ อ่า Water Ball สำหรับใครที่อยากได้วิธีป้องกันก็คือใส่การ์ด Swordfish นะครับ ไอ้ปลาดาบนั่นแหละ แล้วมันจะโดนธาตุน้ำเบาลงนะครับ อาจจะเหลือแค่นิดๆไม่กี่ร้อยครับ เบาๆครับ แค่เจ็บๆคันๆ ก็เป็นการ์ดที่ควรมีติดไว้นะครับ เวลาไปเก็บเลเวลที่บาบิลันนะ นี่ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสี่นะครับ ไปคุยกับท่านโชกุนนะครับผม ไปปึ๊บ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  ชั้นสองนะครับ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่มาครับ มาครับ นี่ โอเคแล้วท่าน นี่ครับ เขาก็จะมอบบัตรผ่าน บัตรผ่านประตูเข้าคลังสมบัติให้เรานะครับผม นี่เราก็ขึ้นไปชั้นห้านะครับ ทางเข้าจะอยู่ชั้นห้านะครับ เดินขึ้นมาด้านบนนิดนึง แล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดนึงนะครับ ดูที่กล่องเยอะๆนะครับ คุยกับทหารยามนะครับ นี่ บอกเปิดประตูครับ เราจะเข้าไปแล้ว นี่ครับ ในที่สุดเราก็เข้ามาสู่ Amatsu Dungeon นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แหละครับ ก็ทำ quest อ่า quest เข้าดันเนี่ยมันไม่ยากครับ มันแค่เดินเยอะนะครับ แล้วก็ไปลุ้นหน่อยตรงหน้า หน้าทางเข้าศาลที่ Amatsu Field นะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ อ่า บัตรเนี่ยไม่ควรทำหายนะครับ นี่ครับ บัตรเชิญ เอ้ย บัตรผ่านเข้าคลังสมบัตินะครับ ก็ถ้าทำหายเนี่ยสามารถไปซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี ทหารนะครับ ในปราสาทนั่นแหละ ผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนนะฮะ แต่ก็อย่าทำหายเลยครับ เก็บไว้นะครับผม อ่า โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe YouTube KamonWay ด้วยนะครับ เวลาผมมีคลิปใหม่ๆเนี่ย มันก็จะได้เข้าในฟีดของ YouTube นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ